สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับอาณาจักรมอเนอราอาณาจักรมอเนอราจะมีลักษณะอย่างไร และเป็นรูปแบบแบบไหน ลองมาดูกันเลย
ลักษณะรูปร่างและการดำรงชีวิตของแบคทีเรีย แบคทีเรียเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีขนาดเล็กประมาณ หนึ่งถึงห้า ไมโครเมตร ผนังเซลล์เป็นสารประกอบเพปติโดไกลเคน ภายในเซลล์ไม่มีเยื่อหุ้มสารพันธุกรรม และไม่มีโครงสร้างอื่น เช่น กอลจิบอดี้ ไมโทคอนเดรีย แบคทีเรียที่พบส่วนใหญ่มีเซลล์เดียว หรืออาจอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม หรือเป็นสาย มีหลายรูปแบบ เช่น แบคทีเรียทรงกลม หรือคอคคัส แบคทีเรียทรงแท่ง หรือบาซิลลัส และแบคทีเรียทรงเกลียว หรือสไปริลลัม แบคทีเรียมีกระบวนการเมแทบอลิซึมในการดำรงชีวิต แบคทีเรียหลายชนิดสามารถดำรงชีวิตโดยการสร้างอาหารเองได้ ด้วยการใช้พลังงานจากแสง เช่น ไซยาโนแบคทีเรีย หรือใช้พลังงานจากปฏิกิริยาเคมี เช่น ซัลเฟอร์แบคทีเรีย แต่แบคทีเรียส่วนใหญ่สร้างอาหารเองไม่ได้ รวมทั้งสามารถอยู่ได้เกือบทุกแห่งบนโลก แม้แต่ในสภาพแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตอื่นไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ความหลากหลายของแบคทีเรีย จากการศึกษาสายวิวัฒนาการของแบคทีเรีย โดยการศึกษาเปรียบเทียบลำดับเบสของ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ รวมทั้งองค์ประกอบของผนังเซลล์และเยื่อหุ้มเซลล์ ทำให้สามารถจำแนกแบคทีเรียออกได้เป็นสองอาณาจักรย่อยหรือซับคิงดอม คือซับคิงดอมอาร์เคียแบคทีเรีย และซับคิงดอมยูเคียแบคทีเรีย ซับคิงดอมอาร์เคียแบคทีเรีย อาร์เคียแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียที่ผนังเซลล์ไม่มีสารเพปทิโดไกลเคน สามารถดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตกลุ่มอื่นไม่สามารถดำรงชีวิตได้ คือในแหล่งที่มีอุณหภูมิสูงมาก เช่น บ่อน้ำพุร้อน ในทะเลที่เค็มมาก ในบริเวณที่มีความเป็นกรดสูง และในบริเวณทะเลลึก เป็นต้น
Subkingdom ยูแบคทีเรีย ยูแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียที่สามารถพบได้ทั้งในดิน น้ำ อากาศ อาหาร นม และในร่างกายของสิ่งมีชีวิตอื่น สามารถพบได้ทั้งในน้ำเค็ม น้ำจืด น้ำกร่อย ในธารน้ำแข็ง หรือแม้กระทั่งแหล่งน้ำพุร้อนเป็นต้น ยูแบคทีเรียมีการดำรงชีวิตแบบภาวะย่อยสลาย ทำให้เกิดการหมุนเวียนสารในระบบนิเวศ จึงนิยมนำแบคทีเรียมาใช้ในการกำจัดขยะ ใช้ในการสลายคราบน้ำมันบริเวณชายฝั่งและในทะเล รวมทั้งใช้ในการกำจัดสารเคมีตกค้างจากการเกษตรในการแปรรูปอาหารหลายชนิด เช่น น้ำส้มสายชู ปลาร้า ผักดอง ปลาส้ม นมเปรี้ยว และเนยแข็งเป็นต้น ยูแบคทีเรียมีกระบวนการเมตาบอลิซึมในการดำรงชีวิตที่หลากหลาย สามารถแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ได้ ห้า กลุ่มคือ
หนึ่ง กลุ่มโพรทีโอแบคทีเรีย เป็นยูแบคทีเรียแกรมลบที่พบมากที่สุดและมีกระบวนการเมตาบอลิซึมที่หลากหลาย บางกลุ่มสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้คล้ายพืช บางกลุ่มสามารถดำรงชีวิตโดยใช้ไฮโดรเจนซัลไฟด์และให้ซัลเฟอร์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เช่น เพอร์เพิลซัลเฟอร์แบคทีเรีย บางกลุ่มมีบทบาทช่วยตรึงแก๊สไนโตรเจนในอากาศมาสร้างเป็นสารประกอบไนโตรเจนในดิน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่น ไรโซเบียมในปมรากของพืชวงศ์ถั่ว เป็นต้นนะฮะ
สอง กลุ่มคลาไมเดีย เป็นยูแบคทีเรียแกรมลบที่เป็นปรสิตในเซลล์สัตว์ ทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น โรคโกโนเรียหรือโรคหนองใน เกิดจากการติดเชื้อไนซีเรียกอโนเรีย ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่มีรูปร่างค่อนข้างกลม อยู่กันเป็นคู่หันด้านเว้าเข้าหากัน ดูคล้ายเม็ดกาแฟหรือเม็ดถั่ว ย้อมสีแกรมจะเป็นสีแดง เป็นต้น
สาม กลุ่มสไปโรคีท เป็นยูแบคทีเรียแกรมลบที่มีรูปทรงเกลียว มีความยาวประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ไมโครมิลลิเมตร ยูแบคทีเรียในกลุ่มนี้มีทั้งดำรงชีวิตแบบอิสระ และบางสปีชีส์เป็นสาเหตุของโรคซิฟิลิส เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชื่อทริปโปนีมา พาลลิดุม มีลักษณะคล้ายเกลียวสว่าน เชื้อชอบอยู่ในที่มีความชื้นและตายง่ายในที่มีความแห้ง เป็นต้น
สี่ แบคทีเรียแกรมบวก เป็นยูแบคทีเรียที่พบแพร่กระจายทั่วไปในดิน อากาศ บางสปีชีส์สามารถผลิตกรดแลคติกได้ เช่น แลคโตบาซิลลัส เอส พี สามารถนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารได้หลายชนิด จำพวก การทำเนย ผักดอง และโยเกิร์ต สเตรปโทมัยซิส เอส พี นำมาใช้ทำยาปฏิชีวนะ จำพวก ยาสเตรปโทมัยซิน ยาเตตราไซคลิน บีสวารัส เอส พี สามารถสร้างเอนโดสปอร์ทำให้ทนทานต่อสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดี และบางชนิดเป็นสาเหตุให้เกิดโรคแอนแทรกซ์ ยูแบคทีเรียแกรมบวกอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่มีผนังเซลล์ มีเพียงเยื่อหุ้มเซลล์ที่ประกอบไปด้วยชั้นไขมัน ได้แก่ ไมโคพลาสมา เป็นเซลล์ที่มีขนาดเล็กสุดประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม ไมโครเมตร สามารถเพิ่มและเจริญเติบโตได้นอกเซลล์โฮสต์ ส่วนใหญ่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต แต่บางสปีชีส์เป็นสาเหตุให้เกิดโรคปอดบวมในคนและวัว
ห้า ไซยาโนแบคทีเรีย เป็นยูแบคทีเรียที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เนื่องจากมีสารสี เช่น คลอโรฟิลล์เอ แคโรทีนอยด์ และไฟโคบิลินอยู่ภายในถุงแบนๆที่เยื่อหุ้มเซลล์ พบแพร่กระจายในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งในแหล่งน้ำจืด น้ำเค็ม บางสปีชีส์พบในบ่อน้ำพุร้อน และภายใต้น้ำแข็งของมหาสมุทร ไซยาโนแบคทีเรียทำให้ออกซิเจนในบรรยากาศเพิ่มมากขึ้นในโลกยุคก่อน และก่อให้เกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่หายใจโดยใช้ออกซิเจน ในปัจจุบัน ไซยาโนแบคทีเรียเป็นผู้ผลิตที่สำคัญของระบบนิเวศ และบางชนิดสามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนในอากาศให้เป็นสารประกอบไนเตรตได้ เช่น แอนนาลีนา นอสต็อก และออสซิลโทเรีย เป็นต้น